ข่าวสั้นคริปโตประจำวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม อาจารย์ตั๊มพิริยะ สัมพันธารักษ์ วิจารณ์ นโยบายเก็บภาษีคนรวยของพิธาอาจเป็นปัญหาในอนาคต เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาอาจารย์ตั๊มพิริยะ สัมพันธารักษ์กูรูคริปโตชื่อดังของไทยได้ออกมาแสดงมุมมองด้านนโยบายของพรรคก้าวไกลผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวในประเด็นเกี่ยวกับ WealthTax หรือที่รู้จักกันในชื่อ ภาษีความมั่งคั่งซึ่งความเห็นของอาจารย์ตั๊มก็ได้รับความสนใจอยู่ไม่น้อย WealthTax คืออะไร WealthTax หรือภาษีความมั่งคั่งคือนโยบายของพรรคก้าวไกลที่เสนอให้เรียกเก็บภาษีจากบุคคลที่มีความมั่งคั่งสุทธิมากกว่า สามร้อย ล้านบาท ทั้งนี้ทางพรรคระบุว่านโยบายนี้มีข้อดีสองด้านคือ หนึ่ง รัฐจะมีรายได้เพิ่มขึ้นโดยไม่ส่งผลกระทบกับคนส่วนใหญ่ในประเทศ สอง ลดช่องว่างความเหลื่อมล้ำในสังคมได้บางส่วน WealthTax ในมุมมองของอาจารย์ตั๊ม อาจารย์ตั๊มมองว่าโครงสร้างของนโยบาย WealthTax คือการดูดเอาเงินออมออกไปให้กับรัฐ แต่นโยบายนี้ก็ยังพอมีที่ให้หายใจได้บ้าง เนื่องจากมีการกำหนดว่าจะเก็บภาษีเฉพาะคนที่มีเงิน สามร้อย ล้านบาทขึ้นไป ดังนั้นจึงไม่ส่งผลกระทบกับคนส่วนใหญ่อย่างที่ทางพรรคก้าวไกลกล่าว อย่างไรก็ตามอาจารย์ตั๊มกูรูด้านการเงินและตลาดคริปโตมองว่านโยบายนี้สามารถสร้างผลกระทบได้ในอีกทางหนึ่งเนื่องจากใครก็ตามที่มีทรัพย์สินเกิน สามร้อย ล้านจะเริ่มพยายามหาทางแปลงทรัพย์สินเหล่านั้นให้อยู่ในรูปที่สามารถหลบเลี่ยงภาษีได้อาจารย์ตั๊มยกตัวอย่างการโอนทรัพย์สินเข้ามูลนิธิของตนเองหรือแปลงเป็นบิตคอยน์แบบไม่ยืนยันตัวตนแล้วเก็บไว้เงียบๆพร้อมทั้งคาดการณ์ว่าในอนาคตจะเกิดอาชีพที่ปรึกษาการบริหารจัดการทรัพย์สินที่วัดผลงานกันที่ความสามารถในการทำให้สามารถรักษามูลค่าทรัพย์สินได้ ดังนั้นโดยสรุปแล้วอาจารย์ตั๊มมองการเก็บภาษี WealthTax จะสามารถดำเนินการได้จริงเพียงระยะหนึ่งเท่านั้น ทั้งนี้คนที่จะได้รับผลกระทบมากที่สุดในมุมมองของอาจารย์ตั๊มคือกลุ่มคนที่มีทรัพย์สินเก็บไว้เป็นจำนวนมากแต่ไม่ใช่คนที่ร่ำรวยหรือเรียกได้ว่าเป็นกลุ่มคนที่กำลังจะรวยรวมไปถึงกลุ่มคนที่มีมรดกของครอบครัวเก็บไว้ซึ่งกลุ่มคนดังกล่าวยังไม่สามารถบริหารจัดการส่วนนี้ได้ นอกจากนี้อาจารย์ตั๊มมองว่าถ้าหากไม่มีการปรับระดับเกณฑ์ผู้เสียภาษีก็อาจจะกลายเป็นปัญหาได้ในอนาคต เพราะถึงแม้เงิน สามร้อย ล้านบาทจะดูเป็นเงินจำนวนมากในวันนี้ แต่ในอีก สิบถึงสามสิบ ปีข้างหน้าเงิน สามร้อย ล้านบาทอาจจะไม่ใช่เงินจำนวนมากมายอะไรนักก็เป็นไปได้คล้ายๆกับการกำหนดขอบเขตการตรวจสอบในสหรัฐอเมริกาที่ตั้งกรอบไว้ หกร้อย ดอลลาร์ต่อปี ซึ่งเคยเป็นยอดที่สูงมากในอดีตแต่ปัจจุบันโดนแทบทุกคน อาจารย์ตั๊มยกตัวอย่างสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในสหรัฐ สำหรับประเด็นเกี่ยวกับการตัดสินว่า WealthTax เหมาะสมกับประเทศไทยในขณะนี้หรือไม่นั้นอาจารย์ตั๊มชี้ให้เห็นในช่วงท้ายของโพสต์ดังกล่าวว่าเราควรพิจารณานโยบายการเงินประกอบกับนโยบาย WealthTax ด้วย เงินนั้นถูกเอาไปใช้ทำอะไรหากเงินภาษีถูกนำไปพัฒนาประเทศเพิ่มมูลค่าของทรัพย์สินโดยรวมมากกว่าที่เก็บไป คนก็ไม่ว่าอะไรแต่ประวัติศาสตร์สอนให้เรารู้ว่าหน่วยงานราชการไม่มีทางใช้เงินให้เกิดประสิทธิผลได้มากเท่าเอกชนจึงทำให้ในภาพรวมภาษีถึงถูกมองเป็นการดูดเอาผลผลิตออกจากเศรษฐกิจไปเผาทิ้งเล่นๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นยังต้องดูนโยบายการเงินด้วยหากรัฐยังเดินหน้าทำลายมูลค่าเงินต่อไปเก็บอย่างไรก็ไม่คุ้มเพราะการทำลายล้างมูลค่ามันสูงกว่าเงินเฟ้อที่แท้จริงเสมอ ขณะนี้มุมมองด้านนโยบาย WealthTax ของอาจารย์ตั๊มกำลังได้รับความสนใจจากทั้งผู้คนในชุมชนคริปโตและภายนอกชุมชนอีกทั้งโพสต์ดังกล่าวยังได้กลายเป็นเวทีให้ชาวเน็ตที่กำลังสนใจประเด็นนี้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างต่อเนื่อง